กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกระผมนายเกียรติสิทธิอมรสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์นะครับ วันนี้ผมยื่นกระทู้ถามสดจริงๆเป็นครั้งที่สามนะก็ขอบคุณฮะ หลังจากสองครั้งที่ท่านติดภารกิจต่างประเทศ และอื่นๆนะครับวันนี้ท่านมาด้วยตัวท่านเอง กระทู้ถามสดอันนี้ก่อนที่จะ ลงในรายละเอียดตั้งคำถามนะครับผมขอห้องสดเปิดคลิปเลยครับ
ท่านขออะไรนะครับ
ขอให้ห้องสดเปิดคลิปเลยครับ
ช่วยเปิดหน่อยครับ
ก็เดิมตั้งเป้าร้อยละสิบห้าตอนนี้มันไม่ถึงแน่ๆแล้วใช่ไหมนะครับ ก็เรียนว่าไม่ถึง แล้วก็ก็ไม่รู้สึกแปลกใจอะไรมาก ทีนี้ก็อาจจะมีคำถามว่า แล้วรู้ว่าไม่ถึงแล้วพูดทำไม ผมก็เรียนว่าในหน้าที่รัฐมนตรีคลังในหน้าที่ทีมเศรษฐกิจนะครับ เขาอนุญาตให้พูดจาไม่จริงได้บางเรื่อง คำภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า white lie คือการพูดไม่จริงสีขาว ถ้าผม พูดตั้งแต่ต้นปีว่า เราคงจะขยายตัวการส่งออกไม่ได้ ความไม่มั่นใจจะอยู่ในภาวะอะไร ในเวลานั้นใช่เวลาที่เหมาะสมที่ต้องพูดอย่างนั้นไหม พูดคำนี้ ก็อาจจะ เป็นที่สนใจว่า ก็เดิมตั้งเป้าร้อยละสิบห้าตอนนี้มันไม่ถึงแน่ๆแล้วใช่ไหมนะครับ ก็เรียนว่าไม่ถึง แล้วก็ก็ไม่รู้สึกแปลกใจอะไรมาก ทีนี้ก็อาจจะมีคำถามว่า แล้วรู้ว่าไม่ถึงแล้วพูดทำไม ผมก็เรียนว่าในหน้าที่รัฐมนตรีคลังในหน้าที่ทีมเศรษฐกิจนะครับ เขาอนุญาตให้พูดจาไม่จริงได้บางเรื่อง คำภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า white lie คือ
ขอบคุณครับ
การพูดไม่จริงสีขาว
อันนี้ซ้ำแล้วนะครับ ท่านประธานครับหลังจากที่ท่านรองนายกกิตติรัตน์ได้ไปพูดที่โรงแรมดุสิตธานีในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ผมก็ไปติดตามดูว่า พาดหัวข่าวเป็นยังไงมีกี่บทความ ลงวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องนี้เรียนท่านประธานครับมีทั้งหมด หนังสือพิมพ์ไทยนะครับ สี่ร้อยแปดสิบสาม บทความฮะ กว่า สามสิบ สื่อสิ่งพิมพ์ ต่างประเทศ เจ็ดสื่อสิ่งพิมพ์ ลงหลายบทความทีเดียวนะครับรวมแล้วร่วมห้าร้อยบทความ นะครับพาดหัวข่าวเป็นยังไงบ้างผมยกตัวอย่างแค่ไม่กี่อันนะครับพาดหัวข่าวรับเฉยแหกตา นะครับพาดหัวข่าว สัญญาณพินาศรัฐบาลไว้ลาย อัปยศรัฐบาลโกหกหลอกลวงหมดแล้วซึ่งความน่าเชื่อถือ มุสาเทวีกับอัปรีบริวาร ปูเลงนองปลิ้นปล้อน โกงมิ้งอาจทำภาพรัฐบาลเสียหายระบุขัดจริยธรรมรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบเก้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด รัฐบาลหลอกลวง นี่ครับพาดหัวข่าว อันสุดท้าย ที่รู้สึก สนุกที่สุดก็คือโต้งเสียสุนัข นรกมาเยือน นะครับ ถ้าดูในรายละเอียดนะครับของเนื้อข่าวอันนี้แค่พาดหัวนะครับถ้าไปดูในรายละเอียดของเนื้อข่าวเนี่ย มีแต่บทวิจารณ์ มีแต่บทประจาน ทุกบทความนะครับไม่มีแม้แต่บทความเดียวที่เห็นด้วยกับการกระทำของท่าน ทุกบทความบอกว่า ท่านทำอย่างนั้นเสียหายไม่ใช่เสียหายเฉพาะตัวท่านเองเสียหายรัฐบาลและเสียหายประเทศไทย นะครับการโกหกเพื่อสร้างความเชื่อมั่นนั้นทำไม่ได้ นะครับ แล้วมีคนตั้งคำถามในบทความต่างๆเนี่ยนะครับว่าเอ๊ะแล้วที่ผ่านมาโกหกเรื่องอะไรอยู่บ้าง รวมแล้วทั้งหมดจริงๆพวกเราก็ไปนับดูนะครับที่เข้าข่ายเนี่ยสิบเก้าเรื่อง ก็มีการแถลงไปแล้วบางเรื่อง นะครับก็จะมีอาทิตย์ต่อๆไปก็จะแถลงต่อไปนะครับ แต่คำถามเรื่องสำคัญสำคัญนะครับเช่นกรณีวห้า ที่ท่านบอกว่าท่านที่ท่านอยู่ที่โรงแรมโฟร์ซีซั่นด้วยเนี่ย ไว้ลายหรือเปล่า ที่รับปากจำนำข้าว หมื่นห้าพัน สองหมื่น เกษตรกรได้ไม่ถึงฮะท่านรู้ข้อมูลดีของกระทรวงเกษตรได้ไม่ถึงไว้ลายหรือเปล่า ราคายางหนึ่งร้อยยี่สิบได้เจ็ดสิบไว้ลายหรือเปล่า ค่าแรงสามร้อยบาททำทันทีทั่วประเทศไว้ลายหรือเปล่าโกหกสีขาวหรือเปล่า นะครับ แก้ไขไม่แก้แค้นรัฐบาลไม่ทำไม่นิรโทษกรรมเพื่อคนคนเดียวรวยแล้วไม่โกง เป็นวาทกรรมที่เป็นโกหกสีขาวหรือเปล่า อันนี้สะท้อนให้เห็นว่าสิ่งที่ท่านรองกิตติรัตน์ไปพูดเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ตัวท่านคนเดียวเป็นคน ใช้ โกหกสีขาว รวมไปถึงรัฐบาลด้วย นะครับไม่มีทฤษฎีใดเลยนะครับในในโลกนี้นะครับผมไปศึกษาดูนี่นะครับที่บอกว่าการสร้างเชื่อมั่นเนี่ยสามารถทำได้โดยการไม่ให้ความจริง ไม่มีเลยครับ และเมื่อโกหกตัวเลขส่งออกได้ โกหกเรื่องอื่นๆได้หรือไม่คนตั้งคำถามหมดเลยครับ ท่านเองก็ควรจะรู้ครับ จะบอกว่าท่านไม่รู้ไม่ได้ระเบียบสำนักนายก ท่านเป็นถึงรองนายกท่านต้องรู้ครับประมวลจริยธรรม ระเบียบว่าด้วย จริยธรรมของนักการเมืองผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง สองข้อสั้นๆครับการให้ข้อมูลข่าวสารแก่ประชาชนต้องทำอย่างครบถ้วนถูกต้องและไม่บิดเบือนข้อเท็จจริง ข้าราชการการเมืองต้องปฏิบัติตนอยู่ในกรอบจริยธรรมคุณธรรมศีลธรรมทั้งโดยส่วนตัวและโดยหน้าที่ความรับผิดชอบต่อสาธารณชน ทั้งต้องวางตนให้เป็นที่เชื่อถือศรัทธาของประชาชน นะครับ มีบทความบทความหนึ่งครับน่าสนใจมากครับออกมาสอนมวยท่านเลยครับ บอกว่าท่านเข้าใจไม่ถูกฮะคำว่า white lie เนี่ยมันแปลว่าอะไร ทางทฤษฎีมีการวิจัยมากมายนะครับ มีสองแบบเท่านั้นนะครับแต่แบบที่ท่านทำเขาไม่เรียกว่าเข้าข่าย white lie ทั้งสองแบบ white lie ทั้งสองแบบ ผมไม่ไม่ไม่ลงในรายละเอียดนะครับแต่เขาบอกว่า ถ้าคนพูดได้ประโยชน์หรือเป็นการยกตัวเอง แล้วคนอื่น เสียหาย คือการโกหกขนานแท้ หรือ selfish black lie หรือ true lies อันนี้มีบทความชัดเจนนะครับ ไม่ใช่คำพูดผมนะครับคนอื่นเขาสอนมวยท่าน ผลของการ แถลงของท่านเนี่ยถามว่าเสียหายไหมการที่ไม่ให้ข้อเท็จจริงเสียหายครับ ท่านประธานผมยกตัวอย่างเดียวชัดเจนนะครับผู้ผลิตส่งออกเนี่ย ถ้าเขาใช้ตัวเลข สิบห้าเปอร์เซ็นต์ วันนี้ ท่านประกาศตั้งแต่ต้นปีเขาไปสั่งซื้อสินค้าทุนมาไว้ที่โรงงานเขา เพื่อเตรียมตัว ทำเพื่อส่งออก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามที่ท่านพูด วันนี้ไม่ถึงครับ เก้าเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ถึงเลยครับที่ท่านพูดวันนั้น นะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ท่านเองบอก เก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ผู้ส่งออกก็บอกอย่างเก่ง ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็เห็นนี่ครับอันนี้ไวท์ไลน์อันนี้เป็นการโกหกสีขาวหรือเปล่า
ท่านท่านเกียรตินะเจ็ดนาทีแล้วครับเดี๋ยวจะ
ครับ
ไม่มีเวลาถามนะ
ไม่ไม่ครับไม่ต้องห่วงครับคำถามผมสั้นๆครับ โพลออกมานะครับห้าข้อครับ เจ็ดสิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ระบุว่าความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติลดลง หกสิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ ระบุความน่าเชื่อถือของรัฐบาลลดลง แปดสิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ระบุมาตรฐานคุณธรรมจริยธรรมของนักการเมืองไทยตกต่ำลงรวมทุกพวกเราด้วยนะครับทุกคนในสภา แปดสิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ กังวลเด็กและเยาวชนของชาติจะลอกเลียนแบบ แปดสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ระบุถึงความรับผิดชอบของรัฐมนตรีคลังภายหลัง มีข่าวการโกหกว่าควรลาออก นี่ครับโพล ผมไม่ต้องพูดเยอะนะครับผมก็ไปคำถามข้อแรกเลยครับจริงๆเนี่ยความคาดหวังของเราเนี่ย ถ้าท่านประเมินผิดนะครับ ท่านบอกว่าประเมินผิด เรื่องก็จบครับ ท่านก็ให้เหตุผลครับว่าประเมินผิดเพราะอะไรสมมติฐานดั้งเดิมเป็นอย่างไรที่เปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างไรจบครับ แต่เขาคาดหวังว่ารองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังต้องมีวุฒิภาวะที่สูงเพียงพอที่จะรู้นะครับว่า ท่านต้องปฏิบัติตัวตามจริยธรรม ท่านต้อง รู้นะครับว่าการที่ท่านไปเอานิทานเด็กเลี้ยงแกะเนี่ยมาผนวกกับภาษาอังกฤษไว้ลายเข้าไปดูเท่ครับ แต่พูดแบบยกตัวเองเนี่ยเสียหายครับ ถ้าพูดไปแล้วมีแต่เสียกับเสียท่านรู้แล้วท่านทำไปทำไมครับ ขอคำชี้แจงครับคำถามแรกขอคำชี้แจงจากท่านฮะขอทราบเหตุผลว่าทำไปทำไมและเมื่อมีผลกระทบมากมายอย่างนี้นะครับห้าร้อยบทความต่อว่าท่านทั้งสิ้นเสียหายประเทศไทยทั้งสิ้นท่านจะรับผิดชอบยังไงครับ เชิญท่านรองนายกตอบ
ครับกราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านสมาชิก ท่านเกียรติศริยบรที่ได้กรุณาตั้งกระทู้ สดเพื่อถามเรื่องนี้นะครับแล้วต้องกราบขออภัยที่ไม่ได้สามารถมาตอบได้ในสองครั้งที่ผ่านมาซึ่ง ท่านก็ทราบตามข้อมูลที่ปรากฏเป็นจริงนะครับว่าผมมีภารกิจในต่างประเทศในการประชุมคณะ รัฐมนตรีคลังเอเปกที่มอสโกและอีกครั้งหนึ่งก็คือการ เป็นผู้กล่าว อภิปรายในการสัมมนาครั้งสำคัญของสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ทั้งทั้งที่ผมเองก็ดูเหมือนจะได้ ทราบข้อมูลว่า ท่านแสดงความไม่เชื่อมั่นว่าผมติดภารกิจนั้นจริงๆทั้งทั้งที่ผมเองผมเชื่อว่า ท่านน่าจะมีข้อมูลว่าผมติดภารกิจจริง ในประเด็นที่ท่านได้หยิบขึ้นมาเนี่ยนะครับผมเข้าใจว่าท่านได้ นำเอาถ้อยคำที่ผมได้กล่าวในการปาฐกถา เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ซึ่งเป็นการกล่าวปาฐกถาต่อหน้าผู้คนจำนวนหนึ่งนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าเป็นหนึ่งในนับหลายสิบหรืออาจจะเป็นร้อยการกล่าวปาฐกถาหรืองานสัมมนาหรือการประชุมเชิงปฏิบัติการ ก็ต้องขอบคุณครับที่ท่านให้ความสนใจในเนื้อหาการอภิปราย เป็นช่วงเป็นตอน ที่มีการใช้ถ้อยคำซึ่ง เข้าใจดีครับว่ามีการนำไปสู่การวิพากษ์วิจารณ์ อย่างไรก็ตามผมขออนุญาตตอบยืนยันท่านนะครับว่าสิ่งที่ดูเหมือน การกล่าวในการปาฐกถาผมได้แนะนำไปถ่ายทอดกันต่อๆกันนะครับจนมีความเข้าใจไปว่า รองนายกรัฐมนตรีหัวหน้าทีมเศรษฐกิจของรัฐบาล <coughs> โกหกตัวเลขส่งออก ซึ่งน่าจะมีความหมาย ว่า มีการไปดูผลการส่งออก แล้วก็ปรากฏว่าบิดเบือนผลการส่งออกนะครับซึ่งผมขออนุญาตยืนยันว่า เรื่องของการส่งออกยอดการส่งออกจริงมีการรายงานตามหน่วยงานทางราชการต่างๆไม่เคยมีความพยายามของใครในรัฐบาลโดยเฉพาะยิ่งผมที่จะไปเปลี่ยนแปลงตัวเลขการส่งออกเหล่านั้นว่าเป็นจริงปรากฏเป็นอย่างไร ในการตั้งเป้าหมายในการทำงาน ผมเอง ยอมรับครับว่า ในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับท่านจะเห็นได้ว่าประเทศของเราเผชิญกับภาวะวิกฤต ทั้งทางเศรษฐกิจทั้งทาง ธรรมชาติ และปรากฏว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ยนะครับ เราได้มีการตั้งเป้าหมายยอดการขยายตัวการส่งออกไว้ที่ร้อยละสิบห้า และขณะที่มีอุทกภัย เราก็ยังสามารถจบปีได้ด้วยการขยายตัวการส่งออกที่ สูงถึงเป้าหมายเกินเป้าหมายเล็กน้อย ดังนั้นเมื่อส่วนราชการมาปรึกษาหารือนะครับว่า เขาจะตั้งเป้าการส่งออกเนี่ยในอัตราที่เท่ากัน กับที่เคยตั้งในปีที่มีปัญหาอุทกภัยเนี่ย พวกเราที่เกี่ยวข้องเห็นเป็นอย่างไร ผมก็ได้เห็นคนที่เกี่ยวข้องนะครับก็คิดว่าการตั้งเป้าในเวลานั้นร้อยละสิบห้าก็เป็นตัวเลขซึ่ง ไม่สูงไปกว่าปีก่อนเป็นตัวเลขที่เท่ากับปีก่อน แล้วก็ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องก็ตั้งอกตั้งใจว่าถ้าหากว่ามีการตั้งเป้าในระดับนั้นท่านก็จะทำงานกันอย่างเต็มที่เพื่อให้ถึงเป้าหมาย ด้วยความเคารพครับ ผมเองมีหน้าที่ติดตามภาวะเศรษฐกิจโดยทั่วไป ผมยอมรับครับว่าเมื่อมีการตั้งเป้านั้นโดยส่วนตัว ผมมีความเห็นเฉพาะตัว ว่าโอกาสที่จะทำได้ถึงเป้าหมายร้อยละสิบห้านั้นเป็นไปได้ยาก แต่ผมสงวนสิทธิ์ที่จะไม่แสดงความคิดเห็นส่วนตัวนั้น เพราะถ้าหากว่าผมแสดงความคิดเห็นส่วนตัวไปว่า คงไม่ถึงหรอก อะไรจะเป็นผลตามมา การที่คนที่เกี่ยวข้องก็จะบอกว่าเอ๊ะหัวหน้าทีมเศรษฐกิจยังรู้สึกท้อถอยเลย พวกเราไม่ต้องทำงานกันเต็มที่ก็แล้วกันลดเป้าลงมาจะได้ทำงานกันง่ายๆก็เป็นไปได้ ในขณะเดียวกัน คนทั่วๆไปในเวลานั้นนะครับซึ่งท่านก็คงจะจำได้ว่าผมเป็นคนหนึ่งที่พูดจาครั้งแล้วครั้งเล่าว่านโยบายเศรษฐกิจของรัฐบาลนี้จะสามารถทำให้เศรษฐกิจเจริญเติบโตได้โดยที่ ปรับสมดุลทางเศรษฐกิจโดยการเพิ่มกำลังซื้อในประเทศการใช้จ่ายของภาครัฐ และการสนับสนุนให้ภาคเอกชนมีความมั่นใจในการลงทุน ดังนั้นการพึ่งพาการส่งออกจึงมีความจำเป็นน้อยลง ผมเคยพูดครั้งแล้วครั้งเล่าในหลายโอกาส ดังนั้นการที่คนทั่วไปซึ่งอาจจะรวมถึงนักวิชาการจำนวนหนึ่งก็ได้นะครับที่ยังคงปักใจฝังใจว่าประเทศไทย จะสามารถเติบโตทางเศรษฐกิจได้ก็ต่อเมื่อส่งออกมีอัตราการขยายตัวที่ดี ดังนั้นในภาวะโดยรวมอย่างนั้นเนี่ยเป็นเหตุผลที่ทำให้ผม ขอใช้สิทธิ์ส่วนตัวที่จะ นิ่งเงียบ แล้วก็ไม่ได้แสดงความคิดเห็นส่วนตัวนั้น ในเมื่อมีการตั้งเป้าตัวเลขออกมาแล้วเป็นอัตราร้อยละสิบห้าเนี่ยนะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ร่วมมือร่วมใจกับ ผู้ทำงานทั้งหลาย ทำกันอย่างสุดความสามารถด้วยหวังว่า อาจจะมีสิ่งพิเศษเกิดขึ้นเพื่อทำให้การส่งออกนั้นไปจนถึงเป้าหมายที่มีการตั้งไว้ แต่ก็แน่นอนครับ เมื่อเราดำเนินกันมาขนาดทำงานกันเต็มที่ซึ่งท่านก็คงสามารถจะตรวจสอบส่วนราชการต่างๆได้หรือแม้แต่ภาคเอกชนที่ทำงานร่วมกับภาครัฐว่ารัฐบาลทุ่มเทแค่ไหนที่จะทำงานร่วมกันกับท่านต่างๆเพื่อให้สามารถขยายการส่งออกได้ แต่ว่าเมื่อตัวเลขออกมาอย่างที่ปรากฏนะครับ ผมเชื่อว่าเป็นเรื่องที่สมควรที่จะยอมรับว่าเราคงไม่ถึงอย่างที่ท่านเห็นในคลิป แล้วก็การที่ผมรับว่า ผมเห็นว่ามันอาจจะไม่ถึงมาตั้งแต่ต้นนั้นเนี่ยก็เป็นมาตรฐานในการแสดงความจริงใจของผมซึ่งผมยอมรับครับว่า มีคนวิเคราะห์วิจารณ์เหมือนกัน ว่า โดยเฉพาะยิ่งคนที่รู้จักผมดีนะครับ ว่า ไร้เดียงสานิดหน่อยในทางการเมือง ความจริงใจอย่างที่ว่านั้นไม่จำเป็นต้องพูดก็ได้เก็บไว้ในใจอย่างที่ท่านเกียรติสิทธิอมรได้กรุณาแนะนำเมื่อสักครู่นะครับ คือก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้แล้วก็บอกว่ามันทำกันเต็มที่แล้วไม่ถึงเป้าเนี่ย ก็เก็บสิ่งนั้นไว้ในใจก็คงจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ผมเพียงแต่เรียนว่าแนวที่ท่านแนะนำนั้นน่ะ มันไม่ใช่มาตรฐานทางความเชื่อผม ผมไม่โกหก ผมไม่เคยโกหกและผมจะไม่โกหก แต่คำว่า white lie ที่ว่าเนี่ยนะครับสำหรับผมเนี่ยผมอาจจะไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญทางศัพท์อะไรทั้งหลายแหละ ผมไม่ถนัดที่จะปรับเปลี่ยนถ้อยคำบางคำเพื่อให้ความหมายมันดูแตกต่างออกไปนะครับแต่ว่า คำว่า white lie เนี่ยไม่ได้แปลว่าโกหกแน่นอนเพราะว่าไม่เช่นนั้นจะมีคำว่า white หรือคำว่าขาวซึ่งเป็นความหมายด้านดีทำไม ดังนั้นถ้าหากว่าผมจะเพียงแต่ยกตัวอย่างบางคำไม่มีเจตนาจะไปเสียดสีอะไรใครนะครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าผมจะบอกว่า ถ้อยคำในเรื่องของ การสลายการชุมนุมถ้าถูกเปลี่ยนเป็นการกระชับพื้นที่ขอคืนพื้นที่ความหมายจะต่างกันไปเนี่ยผมไม่ถนัดที่จะ ไปใช้ถ้อยคำอะไรต่างๆแต่ว่า ผมเพียงแต่ยอมรับว่า ตั้งแต่ต้น ผมคิดว่าโอกาสที่จะทำได้ตามเป้าหมายนั้น มีไม่มาก แต่ผมสงวนสิทธิ์ที่จะไม่แสดงความจริงใจออกมาแล้วไปทักท้วงจนกระทั่งดึงเอาอัตราการตั้งเป้าการขยายตัวให้มันลงต่ำลงไป เพราะผมไม่ต้องการให้คนที่ทำงานนั้นเกิดความรู้สึกท้อถอยและผมเองก็ไม่คิดว่ามีเหตุผลอะไรที่ผมจะต้องไป ทำให้คนทั่วไปซึ่งยังมีความหวังอยู่การส่งออกนั้นเขาจะต้องเสียความหวังไป ขออนุญาตยืนยันนะครับว่าไม่มีใครในการหารือการตั้งเป้าในการส่งออกไปเตรียมกันตกลงกันว่าพวกเราทั้งหลายเรารู้ว่าไม่ถึงแน่ๆนะแต่เราออกไปจากห้องนี้เราจงไปบอกตัวเลขนั้นกัน ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยนะครับก็กลายเป็นการโกหกอย่างที่ท่านเกียรติศิริมรอาจจะตั้งเป็นกระทู้ แต่ว่าในเมื่อการปรึกษาหารือการตั้งเป้าในปีที่น้ำท่วมเราตั้งเป้าไว้สิบห้าเรายังทำได้ นะครับในปีนี้ ถ้าหากว่าทำงานกันเต็มที่มีโอกาสทำได้ไหมก็พอมีโอกาสทุกอย่างก็เป็นเรื่องที่มีโอกาสเพราะเป็นเรื่องของการตั้งเป้านะครับ ดังนั้นก็จึงขออนุญาตเรียนชี้แจงว่า หัวหน้าทีมเศรษฐกิจของประเทศเนี่ยเข้าใจดีนะครับในเรื่องของการ พูดจาเพื่อให้ เกิดการทำงาน และแน่นอนครับการวิเคราะห์วิจารณ์นั้นเนี่ยถ้าหากว่าเกิดขึ้นโดยคนที่อยู่ในที่ประชุมแล้วฟังตั้งแต่คำแรกจนถึงคำสุดท้ายนะครับความเห็นก็อาจจะออกมาอย่างหนึ่งแต่ถ้าหากว่าเป็นคำถามที่เกิดขึ้นว่าพูดคำนั้นพูดคำนี้เห็นด้วยหรือไม่เนี่ยผมก็เชื่อนะครับว่าการที่จะมีความเห็นต่อคำพูดซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการปาฐกถาซึ่งมีความยาวนานเกือบหนึ่งชั่วโมงนั้นเนี่ยมันอาจจะถูกเข้าใจไปต่างๆได้ จึงขออนุญาตยืนยันกับท่านนะครับว่า ผมนายกิตติรัตน์ ณ ระนอง รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลังหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ ไม่โกหก ไม่เคยโกหกไม่ประสงค์จะโกหก ส่วนที่เรื่องที่จะแสดงความจริงใจหรือไม่ต่างๆนั้นเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องซึ่งผมเองถือว่าเป็นสิทธิเฉพาะตัวผมยกตัวอย่างเช่นนี้ครับ ย้ำอีกครั้งนะครับไม่มีเจตนาจะไปพาดพิงอะไร ครั้งหนึ่งผมจำได้ว่ามีการตั้งเป้าว่าเราจะแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้สามจังหวัดให้เสร็จภายในเท่านั้นวันเท่านี้วันเนี่ยนะครับ ผมก็เรียนว่าผมเชื่อว่าการตั้งเป้าตรงนั้นเนี่ยก็เป็นเป้าหมายที่ดี ผู้คนก็มีความ หวังมีกำลังใจ เมื่อดำเนินการกันไปแล้วถ้าหากว่าในสายตาของผู้คนเขาเห็นว่าท่านก็ทำกันอย่างเต็มที่ แล้วถึงเวลาแก้ปัญหายังไม่ได้ คนที่มีจิตอันเป็นกุศลเขาก็ยอมรับว่าท่านทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าผมคิดว่า ถ้าหากว่าการพูดดังกล่าวเนี่ย จะมารับเหมือนกับที่ผมรับว่าตอนที่ตั้งก็รู้เหมือนกันว่าทำไม่ได้หรือว่าการที่ ตั้งเป้าแล้วทำไม่ได้มันเป็นอะไรเนี่ยสำหรับผมในมาตรฐานผมถือว่าเป็นเรื่องของการแสดงความจริงใจ สิ่งที่เป็นเรื่องคำว่าโกหกก็คือเอาข้อมูลสิ่งที่เกิดแล้วนะครับมาบิดเบือนให้แตกต่างไปจากที่เกิด การทำงานในเรื่องของการตั้งเป้านั้นเนี่ยเป็นเรื่องของสิ่งที่ยังไม่เกิดแต่การอธิบายความว่าทำไมถึงตั้งเป้าอย่างนั้นตั้งเป้าอย่างนี้มีความในใจอย่างไรเป็นเรื่องเฉพาะตัวอย่างไรนั้นก็เป็นเรื่องที่ผมอธิบายว่าสิ่งที่ผมทำนะครับ
ท่านเกียรติมีเวลา หนึ่งนาทีเจ็ดวินาทีสองคำถามลงเลยนะครับ
เอ่อ เหตุผลคนละเรื่องกันนะครับ การกระชับพื้นที่กับเรื่องภาคใต้ท่านไปอ่านใหม่นะครับ ท่านไปดูเนื้อหาใหม่นะครับไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องกรณีโกหกสีขาวที่ท่านพูดเลยแม้แต่นิดเดียวคำมั่นสัญญาคนละเรื่องครับ แล้วท่านบอกท่านใช้ความเห็นส่วนตัวนะครับ ท่านเป็น ผู้ใหญ่ถึงขนาดเป็นรองนายกครับความเห็นส่วนตัวเก็บไว้ที่บ้านครับ ท่านมีแต่ความเห็นของรัฐบาลที่เป็นทางการท่านพูดอะไรออกไปมีผลกระทบท่านบอกร่วมมือกับเอกชนวันนี้ท่านไม่คุยกับพ่อค้าส่งออกข้าวครับ เนี่ยครับ คำถามที่สองนะครับสั้นๆครับ ท่านพูดในตอนหนึ่งบอกว่าเขาต้องเขา นะครับ อนุญาตให้ผม พูดไม่จริงในบางเรื่องได้ผมคิดออกได้สองคนนะฮะผู้ชายคนผู้หญิงคนนะ ถ้าผู้หญิงที่อยู่ในรัฐบาลก็คือนายกรัฐมนตรี ถ้าผู้ชาย ก็คงจะเป็นผู้มีบารมีนอกรัฐบาล เรื่องนี้เรื่องใหญ่ครับต้องถามว่าเขาคือใครครับที่อนุญาตท่านครับ
ท่านรองนายกครับความจริงท่านก็หมดเวลาตอบแต่ว่าให้สองนาทีนะครับเพราะเราต้องไป กระทู้สดของท่านชูวิทย์ก็ต้องถ่ายทอดเหมือนกันเชิญตอบครับ
ผมขออนุญาตเรียนอย่างนี้ครับ หากว่าท่านนึกภาพไม่ออก การที่พูดไม่จริงบางเรื่องเนี่ยผมมีตัวอย่างให้ท่านดูนะครับและท่านจะได้ทราบว่าการพูดไม่จริงเป็นเรื่องที่เขารับกันได้เนี่ยคืออะไรและเขาเนี่ยก็หมายถึงตัวท่านด้วย ไม่ได้หมายถึงใครเป็นคนใดเป็นการเฉพาะที่ท่านพยายามจะไปโยงให้ถึง ยกตัวอย่าง ท่านเคยได้ยินผมพูดซ้ำแล้วซ้ำเล่าไหมครับว่าเราจะไม่ขึ้นอัตราภาษีต่างๆใดๆเพื่อที่ทำให้เกิดรายได้เพิ่มเติมของรัฐบาล ผมแน่ใจว่าท่านได้ยินผมพูดครั้งแล้วครั้งเล่า แต่เมื่อเดือนที่แล้ว ผมเป็นคนรับผิดชอบในการผลักดันให้มีการขึ้นภาษีสรรพสามิตบุหรี่และสุรา การพูดอย่างนี้เป็นเรื่องโกหกใช่ไหม เป็นหน้าที่ครับ เป็นหน้าที่ที่ยืนยันในแนวทางที่เป็นนโยบายว่าเราไม่ได้ประสงค์จะขึ้นภาษีอัตราภาษีเพื่อเก็บรายได้เพิ่มขึ้น และผมไม่มีหน้าที่แพร่งพรายให้ใครรู้ด้วยว่าเราจะขึ้นภาษีบุหรี่และสุรา เพราะไม่งั้นจะเกิดการกักตุน ผมเชื่อว่าท่านเกียรติสิทธิยมรก็มีความเข้าใจเรื่องบุหรี่ดี ในมุมในมุมที่เป็นการทำงานตรงนี้นะครับคำว่าเขาในที่นี้นะครับหมายถึงสังคมโดยรวมรับได้ว่าหน้าที่รัฐมนตรีคลังในการดำเนินงานบางสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติไม่ให้เกิดการกักตุนเป็นอย่างไร ในอดีตนั้นในสมัยที่ประเทศไทยใช้อัตราแลกเปลี่ยนคงที่ผูกโยงกับอัตราแลกเปลี่ยนของเงินสกุลสำคัญ ถ้าท่านไปถามรัฐมนตรีคลังในเวลาที่เศรษฐกิจยอบแยบถามว่าจะลอยตัวค่าเงินบาทไหมจะลดค่าเงินบาทไหมคำตอบที่ท่านรัฐมนตรีเหล่านั้นจะตอบก็คือไม่ แต่เมื่อถึงเวลาที่มีความจำเป็นและไม่มีทางเลือกอื่นท่านก็ต้องทำอยู่ดี ดังนั้นผมเพียงแต่เรียนเรื่องเหล่านี้นะครับว่าไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะมาเที่ยวอนุญาตให้ใครพูดจาไม่จริงเพื่อเป็นประโยชน์ต่อส่วนตนท่านเองพูดเองนะครับเรื่องประโยชน์ส่วนตน การชี้แจงดังกล่าวของผมเนี่ยนะครับเป็นเพียงเพื่ออธิบายความดังนั้นขออนุญาตยืนยันว่าไม่มีเขาไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายไม่ว่าใครที่ท่านจะพยายามไปโยงให้ถึงและการพูดจาเจตนาที่จะไปโยงให้ถึงคนบางคนซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เนี่ยนะครับไม่ใช่วิสัยของผมด้วยเพราะฉะนั้นด้วยความเคารพขออนุญาตเรียนยืนยันว่าหน้าที่ของรัฐบาลนี้ในการดำเนินการกันต่อไปความจริงที่เป็นข้อมูลที่ปรากฏจะไม่เคยถูกบิดเบือนและไม่เคยถูกโกหก การดำเนินการเพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นโดยทั่วไปขณะนี้ส่งผลเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่ใครจะเที่ยวนึกอยากขึ้นมาทำเรื่องอะไรกันเป็นการเฉพาะผมเองมีหน้าที่ยืนยันว่าผมจะใช้มาตรฐานความจริงใจนี้ในการทำงานและแน่ใจว่าการดำเนินการต่างๆเป้าหมายร้อยละสิบห้าในการส่งออกทุกคนทำงานกันอย่างนั้นจริงๆซึ่งรวมถึงตัวผมด้วยแม้
ท่านท่านรองนายกครับท่านหมดเวลาตอบแล้วครับ